ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ Toyota Revo นะครับที่เป็นตัว Smart Cab ตัวเตี้ยนะครับนะตัว Z Edition ใครที่ตามหานะครับ สองคันเลยนะครับนะแฝดคนละฝานะครับคนละรุ่นนะครับนะตัวนี้เป็นตัว Mid นะครับนะตัวนี้เป็นตัว Entry เดี๋ยวเรามาดูกันนะความแตกต่างกันนะครับนะตัว Mid กับตัว Entry นะครับเป็นยังไงบอกเลยว่าทั้งสองคันนี้เด็ดกันทั้ง สองเลยนะครับใครได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้นะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศอยากได้คันนี้ติดต่อมานะครับนะทั้งสองคันนี้บอกเลยว่าสวยทั้งคู่นะครับสภาพป้ายแดงทั้งคู่เดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนน้อยเพชรยนต์คนยิ่งใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีในส่วนของแฝดคนละฝานะครับอ่าเป็น Toyota Revo ทั้งคู่นะครับนะแต่เป็นคนละรุ่นนะครับตัวนี้เลยด้านหน้าผมนะเป็นตัว Mid ตัวนู้นเป็นตัว Entry นะตัวเริ่มต้นแต่ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับออปชั่นต่างกันเยอะอยู่นะต่างกันเยอะเลยนะครับ ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต่างอะไรกันตรงไหนนะครับจะจะจะได้เลือกถูกกันเนาะราคากับเลขไมล์ปีรถผมบอกเลยว่าทั้งสองคันนี้คุ้มแน่นอนใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับฟรีดาวน์ได้ทั้งคู่นะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวคันนี้ผมขอเก็บไว้เป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับนะขอคันนี้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัว ตัว Entry นะครับนะ สองจุดสี่ ตัว Entry นะครับราคาดีนะครับเป็นเกียร์ manual นะย้ำทีว่าเป็นเกียร์ manual นะครับตัวนี้ราคาอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สองหมื่น นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ด้านหน้าสวยเป็นตัวหน้าหมูป่าเรียบร้อยหน้าหมูป่าทั้งคู่เลยนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นหลอด multi-reflector นะครับแล้วตรงนี้จะเป็นหลอด multi-reflector สีเทาดำตัวนี้ก็เป็นสีเทาดำเหมือนกันแต่ด้านหน้าจะเป็น Full แอล อี ดี ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับนะที่แตกต่างกันแตกต่างกันตรงนี้เลยนะตัว Mid นะครับแล้วก็ตัว cab สวยมากทั้งสองฝั่งล้อแม็กเหมือนกันทั้งคู่นะครับอันนี้รถปียี่สิบสองนะส่วนนี้เป็นรถปีสองพันยี่สิบสามนะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวนี้เลขไมล์ สองหมื่น นะครับอันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน รถสภาพป้ายแดง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับรถปีสองพันยี่สิบสามนะครับนะ สองจุดสี่ ตัว Mid นะเป็นตัวหน้าหมูป่าเหมือนกันนะครับสวยๆเลยนะครับรอบคัน โดยโดยรวมนะเหมือนกันต่างกันตรงกระจกอีกนะครับนะตรงกระจกตรงนี้เป็นโครเมียมนะสำหรับตัว Mid ตัวนู้นจะเป็นสีดำ นะครับนะตัวนู้นจะเป็นสีดำผมเปรียบเทียบให้ดูเป็นเป็นทั้งสองฝั่งเลยนะอ่าตรงนี้เป็นในส่วนของสีดำนะครับสีดำล้วนเป็นสีดำแบบแบบดำด้านนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวตัวนี้ก็มีไฟเลี้ยวในตัวเหมือนกันแต่ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับให้เพิ่มความหรูหรายิ่งขึ้นกันศาสตร์มีให้คันนี้ก็มีกันศาสตร์มีให้แล้วเรียบร้อยในส่วนของ Entry นะครับมือจับจะเป็นสีดำด้าน นะครับมีกันรอยที่เป็นโครเมียม นะแล้วก็ในส่วนของตัว Mid นะครับมือจับเป็นในส่วนของโครเมียม นะครับแล้วก็ด้านในมีกันรอยของแท้นะครับของ Toyota นะครับนะด้านในเป็นลาย Kevlar นะครับโดยรวมนะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ Z Edition Liner นะครับมีให้ตัวนี้ Liner ก็มีมาให้นะครับ standard โรงงานนะครับตัวเตี้ยจะไม่มีในส่วนของกันชนให้นะครับนะแต่ถ้าเราเคยเห็นที่มีกันชนนะครับคือเขาเพิ่มออปชันจากป้ายแดงมานะครับแต่ตาม standard แล้วจะไม่มีให้ นะครับคันนี้สวยคันนี้ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย คันนู้นเพิ่มอีกประมาณห้าร้อยนะครับนะค่างวดเพิ่มอีกประมาณห้าร้อยผ่อนประมาณ แปดพัน อ่าประมาณ แปดพัน แปดพัน กลางๆนะครับจบเลย นะโจทย์ฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณนั้นเจ็ดปีแปดสิบสี่งวด นะดอกเบี้ยผมบอกเลยว่าต่ำกว่าที่อื่นแน่นอน นะครับและที่สำคัญขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะกุญแจเหมือนกันเลย นะครับนะกุญแจเหมือนกันเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าแตกต่างอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวเราดูในส่วนของตัว Entry ก่อน นะครับตัวนี้เลขไมล์สองหมื่น อ่าแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเปิดนี่ครับ ด้านในกว้างขวางนะครับด้านในกว้างขวางอาจจะมืดนิดนึงนะครับด้านในกว้างขวางเบาะมีให้เรียบร้อยสะอาดสะอาดนะครับรถเปิดมาหอมนะครับไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนี่ครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบเรียงกันสวยๆนะครับถ้าพบว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำมานะครับผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงนะเรื่องคุณภาพรถไว้ใจได้ นะครับด้านในเป็นยังไงขออนุญาตเข้าดูนะครับ นะ เหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็สตาร์ท เสียงเครื่องนี้นิ่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไมล์เขาน้อยตัวนี้ไมล์ไมล์แค่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตร นะครับแล้วก็ได้หน้าจอขนาดประมาณแปดนิ้วนะครับนะอ่าหน้าจอแท้แท้ของ Toyota นะครับกระจกมองหลังนะตัดแสง manual นะครับมีมีให้แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวถุงยังไม่ได้แกะ นะครับตรงนี้มีกระจกให้นะครบจบไฟนะครับ มีให้นะสว่างไสวแน่นอนนะครับคันนี้ใครได้ไปคุ้มนะอันนี้ทำอะไรได้บ้างครับนะสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Android Auto ได้ นะครับเบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับไม่ขาดไม่ยุบตัวนะเกียร์ manual สวยๆเกียร์ manual ทั้งคู่นะบอกก่อน ดี ซี สองโวลต์มีให้ นะครับนะ ดี ซี สองโวลต์มีให้สองตำแหน่ง แล้วก็คู่มือนะครับ book service มีให้พร้อมครบเลยสำหรับคันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มครับตัดสดผมก็มีข้อเสนอพิเศษให้นะ อ่าตัดสดผมมีข้อเสนอพิเศษให้ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวมิดกัน นะ เครื่องยนต์ใหม่กลิกทั้งคู่อยู่แล้วหัวนะหัวน็อตหัวน็อตใหม่กลิกทั้งคู่เดี๋ยวผมมาถ่าย ให้ดูอีก นะครับ นี่คานคานบีนะ อ่าสวยๆนะครับอันนี้ขอย้ำรุ่นอีกทีนะครับนะ Toyota Revo นะครับนะ สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที นะครับ Smart Cab Z Edition นะปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สองหมื่น นะคันนี้ผ่อนอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับนะคันนี้ผ่อนอยู่ แปดพัน นะครับตัวหน้าหมูป่าเหมือนกันแต่ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับนะตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ตัวมิดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับค่างวดต่างกันอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาท นะครับและที่สำคัญเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน รถปี ยี่สิบสาม ด้วยนะครับนะคุ้มๆเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ว่าอะไรเป็นยังไงมา ในส่วนของด้านในก็สภาพป้ายแดงเลยนะครับนะถุงก็ยังไม่ได้แกะ นะครับหุ้มมานะครับนั่นนี่สติกเกอร์นะครับ หาสติกเกอร์เบอร์ของจากโรงงานนะครับมีให้ถุงด้านบนก็ยังไม่ได้แกะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับในส่วนของคันนู้นจะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับนะจะไม่ใช่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแต่ตัวนี้จะเพิ่มออปชันในส่วนตรงนี้มานะสามารถกดควบคุมจากตรงนี้ได้เลยนะครับขออนุญาตเข้าด้านในนะครับ อ่าแล้วก็หน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลเนาะ เหมือนกัน นะครับเลขไมล์ตัวนี้แสดงอยู่ที่หนึ่งแสนเอ้ยไม่ใช่หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยนะครับหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยนะครับนะหน้าจอแปดนิ้วเหมือนกันนะครับอันนี้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะอ่าตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Android Auto ได้นะครับ Bluetooth ได้เหมือนกันนะครับออปชันโดยรวมเหมือนกันทุกอย่างเพิ่มเข้ามาในหมวดของ E Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับนะที่ออปชันมาราคาต่างกันอยู่ ห้าหมื่น นะครับนะราคาต่างกันอยู่ ห้าหมื่น อย่างเงี้ยคุ้มคุ้มกว่า นะครับนะคุ้มกว่า นะได้ตัวมิดด้วยนะครับก็ออปชั่นเหลือๆนะปรับกระจกไฟฟ้านะครับเหมือนกันนะครับนะคันคันนู้นก็เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันทั้งคู่นะครับ มาครับมาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะครับนะก็เอาตัว Entry ก่อนละกันนะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีนะการบำรุง การบำรุงนะครับนะจากโรงงานการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆจากโรงงานอยู่ครบมาร์คโรงงานอยู่ครบนะครับเดิมรอบคันแน่นอนนะครับนี่คือเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัวสี่ประตูยกสูงเลยนะครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอสี่ปีเอ้ยไม่จำเป็นต้องรอสองปีนะครับปีครึ่งผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับนะแล้วก็ค่า ซี ซี เอ บริษัทพื้นฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกัน nameplate นะครับอยู่ครบนะแยกโซล่ามีให้ นะครับอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับนะยี่สิบห้ากิโลต่อลิตรโคตรประหยัดนะครับประหยัดกว่าเบนซินเยอะเลยนะครับและที่สำคัญนะนี่ครับหัวน็อต สวยๆนะทั้งบนและล่างนะครับฝากระโปรงของแท้โตโยต้านะครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงโดยรวมคันนี้สวยมากนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะมาในส่วนของตัว มิดอ่ากันดีกว่านะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับนะเหมือนกันทุกอย่างเลยเครื่องยนต์ตัวเดียวกันแรงม้าเท่ากันนะครับไมกลิกเหมือนกันหัวน็อตนะครับ สวยๆนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ การไล่ข้างการเก็บข้างนะครับสวยๆข้างด้านหน้านะมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดนะครับห้ามใหม่มานะครับนะจะไม่เสมอว่าห้ามใหม่มานะหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้ว นะครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานทั้งคู่เลยนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับนะตัวนี้ก็ขอย้ำรุ่นตัวนี้อีกทีนะครับ Toyota Revo นะครับนะ สองจุดสี่ ตัวมิดตัว Smart Cab Z Edition นะครับปี สองพัน ยี่สิบสาม เลขไมล์ หมื่นสองพัน ย้ำอีกทีว่าเลขไมล์ หมื่นสองพัน นะครับเลขไมล์น้อยมากนะครับนะก็เป็นสีหายากสีขายดี เข้ามาทั้งหมด สอง คันพร้อมขายแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็อยู่ในลานนะครับ ในลานตั้งขายแล้วเรียบร้อยนะครับใครอยากตัดสดรีบๆเลยนะครับโทรมาจองกันก่อนนะครับนะโทรมาจองกันก่อนนะครับไม่เห็นรถตัวจริงแล้วไม่ชอบยังไง เรามาพูดคุยกันผมคืนให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับไม่มียึดครับอ่านะครับคนทำมาหากินอย่าไปหายึดตังลูกค้านะครับคืนให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเรื่องความจริงใจไว้ใจผมได้นะครับนะจริงใจที่สุดแล้วในมีนแล้วก็เรื่องความชัดเจนนะครับแมนน้อยชัดเจนสุดแล้วก็บริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สองโทรหาผมโดยตรงนะครับติดต่อหาผมโดยตรงนะครับคุยกับผมโดยตรงด้วยความจริงใจแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ